สัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกาเร หิยะทา ระหัง อาโรปิเต หิอภิปูชยามา สาธุโนภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิม ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเร ทุกขตาปนาการภูเตปฏิกันหา ตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ ทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโส ตถาคตโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรม สารถิสัทธา เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวา โย อิมังโลกังสะเทวกังสมารกังสะพรัมมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสะเทวมนุสังสยังอภิญญาสัจฉิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเส สิอาทิกัลยาณังมัชเช กัลยาณังปาริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะงเกวลปริปุณังปริสุทธัง ธรรมจาริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามา มิ หันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเส โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปั ปัจจตังเวทิตัมโพ วินยูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเสม โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจันตาริปุริสายุคานิอันทาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนตยังพนามาคาทายโย เจวาสังเวคปริกิจจตนาปะทัญจาพนามาเสม พุนโท สุสุโธ กรุณามหันนโว โยจันตาสุธัมภรยานโลจโน โลกัสสะปาปูปะกิเลสทาตะโก วันทามิพุทธังอาหมาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโป วิยตัสสะส ทุโน โยมาคปากามตาเพทพินนโก โลกุตโรโยจตถานตทีปโน วันทามิธัมมังอาหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยาติเขตสัญญิโต โยทินทาสันโตสุขตานุโพธโก โลลัมปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอาหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตาภิปูชนายกัง วันตุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสัมภุปันทวา มาหุนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก อุปสามิโกปรินิพานิโกสัมโพธาคามีสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังอาปิเย หิสัมปโยโคทุโค ปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนาลาภาติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิตัง รูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารามาโนโสภะคะวา เอวังพาหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปาริเทเวหิสุเขหิโค ราสเสนามารังทา นาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานิ มาราติเรกามาภิยุนชิตาสัพภารันติงโค รัมปนาลาวกามังขมาทันทายังขังขันติสุทันตาวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิริงคาชาวรังอติมันทาภูตังทาวังคิจังกามสานีวสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตาวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเต ชยมังคลานิ อุงคินตาคังขมาติหันทาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอินที พิสังกตามโนชิตาวามุนินโท ตันเต จะสาภาวตุเต ชยมังคลานิกตวานากันธามุทารังอิวะคัมพินียาจินจายทุนทาวจานังชานกายมันเช สันเตนะโส มาวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตจะสาภาวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจกวาทะเก ตุงวาทาปิโร ปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิ ปัชลิโต ชิตาวามุนินโท ตันเตจะสาภาวตุเต ชยมังคลานินันโท ปานันทาภุชาคัง
วิภูตัง
มหินทิงปุนเต นะเทระภุชาเค นะธรรมาพยันโท อินทุปะเทสวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตจะสาภาวตุเต ชยมังคลานิทุงคาหาทินที่ผู้ชาเคนะสุทานทหันทังพระมังวิสุทธิชุติมินทิปากาพิธานังญาณาคาเทนวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตจะสาภาวตุเต ชยมังค ลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโย วาจาโน ทินาทิเนสารเตมตันติ หิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิมุขังสุขังอธิคามยนาโรสปัญโย โยมเปิดหนังสือหน้าที่ 49ของโยม ไซเต็ม ไตรอุน ฟุมสิ บททิศนา อิมินานะไตรอุนฟุมสิ อิมินา หันธรรมยังอุทิสนาทิธานาคาทายโยภนามาเสม อิมินาปุญญากรรมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจา มาตาปิตาจายาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันทานาราปิจา พระมมาราจาอินทาจา โลกาปาลาจาเทวตา ยะโมมิตามนุสาจา มัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขีปังปะเปทาโวมะตัง อิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขีปะหังสุลเพเจวะตันหุปาทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพพานโตมะมั นัสสันตุสัพพทาเยวะ ยันทาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญา สันเลโควิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสัง กาตุญจาวิริเยสุเม พุทธาธิปาวโรนาโถ ธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกาพุทโธจาสังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ชีโรวันนาโทปฏิพันนาโทสุขันสทาธาเมธาวีสุขังโส
หนึ่ง สอง
พระอาจารย์สะดวกหรือเปล่าญาติโยมจะถวายซองพระอาจารย์
กล่าวคำถวายจตุปัจจัยนะโยมนะโยมว่าตามนะ อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยัง ภันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ซึ่งเครื่องไทยธรรม
ซึ่งเครื่องไทยธรรม
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมด้วยสิ่งของ
พร้อมด้วยสิ่งของ
ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระภิกษุ
ขอพระภิกษุ
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธ
พร้อมด้วยสิ่งของ
สิ่งของ
ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ขอจงมีส่วน
ขอจงมีส่วน
แห่งบุญกุศลนี้
แห่งบุญกุศลนี้
โดยทุกท่านทุกตนเทอญ
ทุกท่านทุกตนเทอญ
สาธุ
Ich können ihr irgendwie.